สวัสดีครับกับช่องอุดมเพชรเพชรบูรณ์วันนี้เรามาดูกัน นี่ ไม้แหย่แย่พญาไม้แหย่แย่ออกดอก ปีนี้ออกดอกสองรอบแล้วครับผม ไม่เคยเห็นว่า ทุกปีก็จะออกปีละครั้ง ปีนี้ออกสองรอบ นะครับดูเอานะครับ ดูสิดูสิ ดูสิ ดูงวดหน้า ว่าเลขอะไร ใส่จะให้โชคครับผม ปีนี้ออกดอกสองรอบเลยดอกสวยมาก ครับ ใครสนใจ ทักมานะครับใน แอดไลน์มาเลยครับอุดมเพชรวีนัสไดมอนด์ นะครับ ดูครับดอกสวยมาก นี่กำลังบานเลยครับ บาน นี่ครั้งที่แล้วครับดอกครั้งที่แล้ว นี่ยังอยู่เลย ที่ออกครั้งที่แล้ว นี่ครับ แห้งคาต้น ในรอบที่สองจำไม่ได้เลยครับว่า ครั้งที่แล้วออกดอกเดือนอะไร ครั้งนี้ ออกเยอะมากครับ ครับ ขอบคุณที่เข้ามาชมกันนะครับกดแชร์กดไลค์ Subscribe ให้ช่องอุดมเพชรเพชรบูรณ์ด้วยนะครับ สวยมากครับดอกสวยมาก โอเคนะครับสวัสดีครับ